สุขภาพดี ชีวิตสดใส
สะพานหันวันฝนตก สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับแมวสตอรี่นะคะ ทางช่อง MC Channel ค่ะ ฝนตกเดือนกุมภาพันธ์ วันอื่นก็ไม่ไปนะ จะไปเที่ยวเนี่ย ไปในวันฝนตก อย่างว่าละค่ะ หลังเทศกาลแห่งความรักเราก็เลยไปเที่ยวกันสักหน่อย ไปกันเลยค่ะ สะพานหัน ที่หลายๆท่านชื่นชอบ แม้ฝนจะตกนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว หรือว่านักช็อป ไปลุยซื้อของเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าปริมาณอาจจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าฝนมันตกปรอยๆ ฝนตกพรำๆ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ บรรยากาศที่แบบอยากย้ายของ และก็เปียกด้วยนะคะ และเป็นวันที่คนไม่เยอะด้วยนะคะ เป็นอะไรที่ชิลๆมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวันฝนตกกับสองฝั่งนะคะ ของคลองโอ่งอ่าง ก็ยังมีผู้คนนะคะ ไปช็อปไปกินนะคะ ส่วนที่ไปนี่ก็เพราะว่าวันอื่นไม่ว่าง พอว่างวันที่ว่างฝนก็ตก อ่ะ ดีเหมือนกันค่ะ ฝนตกเดือนกุมภาพันธ์ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ใครอยากไปช็อปก็ไปได้นะคะ ทุกวันเวลานะคะ วันฝนตกนี่คนน้อยดีค่ะ ไม่ต้องแย่งกันหนาแน่น เวลาช็อปก็สบายสบายนะคะ แม้ฝนจะตกก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักช็อป ช็อปได้ทุกเมื่อเมื่อใจปรารถนานะคะ ฝนตกดี คนไม่เยอะนะคะ แต่อาจจะทนเปียกหน่อยเท่านั้นเองนะคะ อาหารการกินร้านรวงก็เปิดตามปกติเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าฝนมันตกปรอยๆ ก็ดีค่ะ ฝนตกแบบนี้ได้ทานอาหารร้อนๆอร่อยๆ รับรองเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จก็ไปช็อปนะคะ ผู้คนไม่แน่น ไม่แออัดยัดเยียด เอ้า เดินสบายนะคะ แม้ฝนตกจะเปียก แต่ผู้คนก็ยังไปช็อปนะคะ ใครที่อยากไปซื้อของถูกก็แวะไปนะคะ คลองโอ่งอ่างค่ะ ไปวันที่ฝนไม่ตกก็ได้นะคะ แต่คนอาจจะเยอะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่กด Subscribe ค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ